แปดคนอ่ะแปดคนแปดคนก็สุ่มก็ได้มาแปดคนก็สุ่มมา แต่ขอให้เป็นแปดคนอย่างนี้นะโอเค เราเอาจริงพี่สุ่มไปมากแล้วนะครับผมสุ่มไปมากแล้วนะโอเคเดี๋ยวทุกคนยังไม่รู้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมก็มาลุยตู้ใหม่กันเลยนะผมวันนี้ก็เป็นตู้ของ ของอะไรเนี่ยคอบบ้าเหรอ นะ ใช่ไหมเป็นตู้คอบบ้าคอบบ้าไหม โอเคนะ แล้วสุ่มไปนะ เดี๋ยวพี่จะหมดเท่าไหร่ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะไป ไปเลยครับผมเขาบอกว่ามีสูตรหันหลัง หันหลังแล้วกดไปหนึ่งที โอ้โหย่าซ้ำว่ะ พี่เผลอไปหนึ่งทีโอ้ ทีเผลอโอ้โห ไปแล้วสามร้อยใช่แล้วพี่ยังเลย ไปทีนึง โอ้ยโบย่าสามทีแล้วโอ้โหทุกคน คือเกลือจังวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเกลือ เดี๋ยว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  ตัวละครไม่นำโชคว่ะ หายไป เก้าร้อยเพชร <laughs> ตัวละครไม่นำโชค โอ้ยหนักแล้วดิหนักแล้วดิ เออหนักแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาคัดคัดก่อนคัดก่อนแล้วกันเอาอะไรไว้ดีวะ อันนี้อาหารแมวอาหารหมาโอเค ปืนนี้ได้เล่นหรอวะปืนอะไรวะเนี่ยไม่รู้อะย่อยให้หมดเลยแล้วกัน ย่อยย่อยแล้วก็ ย่อยย่อยย่อยโอเคย่อยให้หมด ไม่น่าจะได้ใช้ เอ็ม เจ็ด กง เอ็ม เจ็ด เก้า เลยเนี่ย อายาโตะได้ใช้โมโคได้ใช้โอเคไปถึงทีครับผม ไปอีกหนึ่งทีครับผม โอ้โบยาอีกแล้วโบยาอีกแล้วน้องๆโบยาอีกแล้วโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเราส่งของที่เราจะเอาเก็บไปก่อนแล้วกัน อาหารหมาอาหารแมว เอาบัตร เอาบัตรเก็บเดียวอ่ะ คราวนี้เราเอ้ยนี่ไม่ต้องเอาก็ได้เราของจริงอยู่แล้ว เราเลือกทั้งหมดเลยแล้วกัน ให้เก็บสักใบเหรอ เจ็ดวันนี้เราเก็บกัน โอเค โอเค อะไรแจกมาเป็นชื่อหน่อยคนดูยังไม่มีเลยพี่แจกแล้วเหรอ <laughs> คนดูยังไม่เห็นเลย เอากดทีเผลอเอามาแล้วหนึ่งลูกสองลูกโอ้โหชุดเดียวว่ะ อีกอันเดียวเองอ่ะขอได้ไหม ขอได้ไหมขอได้ไหม ขอไม่ได้หรอ ไม่ให้เลยวะ ไม่ให้เลยวะ คือใจหลายใจดำเท่ มาเว้ย อ้าวนี่มันหมานี่หว่าไปได้แล้วได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้วโอ้โห
ว้าว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหชุดใหม่ครับผมทุกคนได้มาแล้วผม ชุดคอบบ้านั่นเองโอ้โห เจ็ดเค อย่างหล่อครับน้องๆว้าว สวยงาม ตามท้องเรื่อง ได้แล้วหมดประมาณแปดร้อย ใคร ใครว่าพี่หมดเท่าไหร่ก็ก็คอมเมนต์ละกันคอมเมนต์ไว้ว่าพี่หมดเท่าไหร่ จากตอนแรกห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ไม่รู้หมดเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอ่ะประมาณนี้